ครับตอนนี้เพิ่งฟิตเนสเสร็จนะครับ ก็กำลังเดินกลับบ้านแดดร้อนนิดนึงประมาณบ่ายโมงกว่าๆเลยต้องใส่แว่นแล้วก็ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จด้วยเลยค่อนข้างร้อนอยากรีบกลับบ้านไปอาบน้ำก็ผมก็ได้สมัครฟิตเนสเล่นฟิตเนสที่นี่ไปนะครับมัน 45 เหรียญต่อ1เดือน ก็ประมาณ 1,000 1,200 1,300 ต่อ1เดือนเพราะมันก็มีสระว่ายน้ำมีต่อยมวยมี เล่นบาสอะไรถือว่าเป็น ที่ที่คุ้มครับแล้วก็ฟิตเนสค่อนข้างใหญ่ด้วยก็ผมก็สมัครไปแล้ว2เดือนแรกแต่ว่าผมสมัครเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวไปด้วยก็คือ เป็น ตัวตัวเลยครับติวไปครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเทรนเนอร์ส่วนตัวที่นี่แพงมากครับมันแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ย ตามราคาจริงคือ55เหรียญดอลลาร์ ซึ่งมันตีไปประมาณ 1,500 1,600 กว่าบาท ต่อแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ผมเล่นที่ไทยเนี่ยมันแค่450 บาทต่อ1ชั่วโมง อะไรๆก็ต่างกันเยอะครับแต่ว่าฟิตเนสค่าสมัครสมาชิกที่นี่ถูกกว่าแต่ค่าเทรนเนอร์ที่นี่แพงกว่าเยอะ ครับตอนนี้กำลังจะออกไปทำงานนะครับพอดีวันนี้วันศุกร์ ก็เลยทางเจ้าของร้านเขาเรียกไปทำงานก็ มันเป็นงานพาร์ทไทม์ครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทำงานเมื่อไหร่แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของร้านเขาจะเรียกไปทำงานเมื่อไหร่ก็ วันนี้ก็เขาเรียกไปทำตอนกะเย็น ก็เริ่มประมาณ5 โมงถึงเลิกประมาณ4 ทุ่ม แล้วก็กลับบ้านประมาณ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มครับ ก็เป็นงานเสิร์ฟร้านอาหารแล้วก็ ผมคิดว่าก็ผมก็สนุกไปกับมันนะครับก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากแล้วก็ ชุดที่ใส่ก็ไม่ได้ลำบากเนี่ยเขาก็พยายามให้เราใส่ชุดสีเข้มๆสีดำผมก็พยายามหาเสื้อสีดำใส่ แล้วก็ ข้างกางเกงก็เป็นสีดำ พยายามหาสีดำใส่ให้หมดแล้วก็ ผมก็จากบ้านผมก็เดินไปที่ร้านได้อยู่แล้วก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าบางครั้งพี่เขาก็กลับขับรถกลับมาส่งก็ตอนคืนก็เดินค่อนข้างมืดแล้วก็น่ากลัว สวัสดีครับเพื่อนเจอกันอีกแล้วที่เก่าเวลาเดิมมุมเดิมๆก็ยังอยู่อเมริกาอยู่นะครับก็ ต้องถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ จะมาพูดถึงใกล้ถึงจุดจบของแบรนด์ Admission Reality ปี 6 แล้วครับก็อยากจะมีคำถามอะไรคำถามที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆฟังว่า โครงการนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงมีความพัฒนายังไงบ้างครับก็ เริ่มกันเลยคำถามแรกก็ ถ้าถามว่า ตอนอยู่ในโครงการเป็นยังไงบ้างแล้วก็ สิ่งที่ตัวเองพัฒนาขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือ ตอนอยู่ในโครงการเนี่ยผมก็จะค่อนข้างต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างของหลายๆคนนิดนึงเพราะว่า หลายๆคนก็ติดตามอยู่ว่าเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงตั้งใจเรียนให้มากๆนะครับก็ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้ว่า ติดตามผมอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็น่าจะรู้ว่าผมก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ ศึกษาในหลายๆอย่างที่เราต้องการจะเป็นแล้วก็เป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้ก็คือ ตัวเองสิ่งที่ตัวเองพัฒนาขึ้นก็คือตอนแรกๆก็ไม่ได้ มีความกล้าไม่ได้มีความกล้าพูดกล้าคุยกับคนมากเท่านี้แต่พอเริ่มเป็นกัปตันแล้วก็อยู่ในโครงการก็คิดว่าพัฒนาความเป็นตัวเองแล้วก็มีความกล้าในหลายๆเรื่องมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าถามว่าตอนก่อนเข้าโครงการกับตอนเข้าโครงการเนี่ย ต่างกันไหมเป็นยังไงแล้วก็ได้อะไรจากโครงการนี้บ้าง แน่นอนครับสิ่งที่ได้คือความสำเร็จเดินตามความฝันได้อย่างที่เราต้องการ ก่อนเข้าโครงการนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าทุกๆวันนี้จะได้มาถึงขนาดนี้หรือเปล่า แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วยไม่คิดว่าจะมีใครมาเป็นแฟนคลับไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้ามาในโครงการนี้ด้วยซ้ำตอนแรกแต่ว่าพอได้สมัครเข้ามา ก็ติด24คน ทางครอบครัวก็ให้คำแนะนำเราว่าไหนๆเรามาถึงขนาดนี้แล้ว ตัดจากเป็น100คนตัดเหลือแค่24คนเราได้มาขนาดนี้แล้วก็ควรจะฝึกให้มัน ยอมทุ่มไปกับมันหน่อยแบ่งเวลาดีๆแล้วก็ทุ่มไปกับมันสุดท้ายผมก็กลับมาฝึกไปกับมันแล้วก็ติดมาเป็น4กัปตันจนได้ครับแล้วก็สิ่งที่ได้จากโครงการนี้เนี่ยประสบการณ์ชีวิตได้พบเจอคนมากมายได้เป็นคนที่มีหลายๆคนอยากจะทำแบบอย่าง ต้องอยู่ต่อหน้ากล้องซึ่งหลายๆคนมองเราแล้วเราก็เป็นคนที่ขี้อายอยู่ด้วยเหมือนกันคิดว่าถ้าไม่ได้เป็นกัปตันจะมีความพยายามหรือ active ตัวเองเท่านี้ไหมไม่ active ตัวเองเท่านี้แน่นอนครับเพราะว่าพอเราได้เป็นกัปตันเนี่ยเรามีหลายๆคนที่ให้กำลังใจเรามีหลายๆคนที่ คอยดูแลคอย take care เราอยู่ห่างๆว่าเราควรต้องทำแบบนี้ ควรจะต้องสมัครที่นี่สอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่านหนังสืออย่างนี้อย่างนี้ เพราะนั้นก็ผมก็ต้อง active ตัวเองให้มากขึ้นผลดียังไงมันก็ตรงกับตัวเราเองอยู่แล้วและคนที่เหนื่อยไปกับเราเนี่ยเขาจะได้ภูมิใจว่าเขาทำเหนื่อยไปแล้วมันเกิดผลครับ มี feedback จากคนรอบข้างเพื่อนพ่อแม่แฟนคลับยังไงบ้างตอนแรกเพื่อนก็เรียกแค่บาสไปมากลายเป็นกัปตันบาสกันทุกคนแล้วก็เลย ติดชื่อนี้มาว่ากัปตันบาสกัปตันบาสก็เล่นบอลกันกัปตันบาสกัปตันบาสอะไรเงี้ยก็ถือว่า สนุกสนานกันดีเป็น feedback ที่ดีครับพ่อแม่ก็เริ่มรู้ว่าโครงการนี้มันดีจริงๆเพราะว่าทำให้เด็กเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นไปมากขึ้นเยอะ ในหลายๆด้านเลยไม่ว่าไม่ใช่แค่ด้านเรื่องการเรียนเรื่องเดียวอะเขาพัฒนาเราจากการที่ไม่มีอะไรเลยเป็นคนที่พัฒนาขึ้นไปเยอะเพราะก็ได้ไปเจอคนมากมายได้ไปเจอติวเตอร์หลายๆคนที่เด็กอยากเจอถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอะ อยากจะขอบคุณหลายๆคนที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ อย่างแรกสำคัญที่สุดเลยคือพ่อแม่ ที่คอยส่งเสียเรามาตั้งแต่เราเกิดเลยให้ทุกๆอย่างเราก็ทำให้เราประสบความสำเร็จ มากที่สุดในชีวิตก็คือพ่อแม่ครับพวกพี่ๆที่คอยดูแลเรา คอย take care เราเวลาเราจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษาเขาในเรื่องการเรียนได้สุดท้ายก็อยากจะฝากถึงเด็กแอด59ทุกคนนะครับว่าการ admission เนี่ยมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆผมก็อยากจะอวยพรแล้วก็ให้กำลังใจในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็ ให้กำลังใจเกี่ยวกับการสอบการเรียนทางจะบอกว่าทุกคนตอนนี้ม.6 ทุกคนเนี่ยเด็กม.6 ทุกคน ต้องรู้แล้วว่าตอนนี้คณะของเราจะเข้าอะไรแล้วก็ต้องรู้แล้วว่า เนื้อหาทั้งหมดที่ต้องสอบมีอะไรบ้างต้องสอบอะไรบ้าง ถ้าสมมุติอยากจะเข้าวิศวะเหมือนผมเนี่ยต้องรู้แล้วว่าเนื้อหา pat 3มีอะไรบ้างต้องฝึกทำโจทย์แล้วตอนนี้ไม่ใช่มานั่งเรียนแล้วไม่ใช่มานั่ง เอาเนื้อหาแล้วเราต้องฝึกทำโจทย์แล้วเพราะว่า pat 3 pat 1 pat gat pat ทั้งหมดเนี่ยรอบแรกมันก็ใกล้จะมาถึงเราแล้วอะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำคัญที่สุดเลยถ้าอยากจะเข้าวิศวะเท่าที่ผมผ่านมานะคือทำโจทย์ให้เยอะที่สุดครับเราจะรู้อะไรมากขึ้นทุกๆอย่างเราไม่ต้องมานั่งอ่านทั้งหมดหรอกครับ มันไม่ใช่ว่าออกทุกๆจุดทุกๆจุดทุกๆรายละเอียดในที่ที่เราเรียนมาเราทำโจทย์เอาจะง่ายกว่าสุดท้ายแล้ว มี bar6ก็ต้องมี bar7ครับ bar7ปีนี้เนี่ยต้องมีอะไรให้ตื่นเต้นมากกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าเราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ bar7เนี่ยคงจะเป็นบาร์ที่ค่อนข้างสนุกสนานแล้วก็มีความตื่นเต้นมากมากขึ้นเพราะว่า ได้ยินข่าวจากพี่ๆเขามาเหมือนกันว่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นมากขึ้นชีวิตของเด็ก bar7เนี่ยจะเป็นยังไงสี่กัปตันออกมาจะมีใครบ้างผมก็จะคอยติดตามน้องๆรุ่นต่อๆไปแล้วก็เรามาเป็น สายรหัสเป็นพี่รหัส เป็นลุงรหัสกันก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสหน้าขอบคุณครับ